เออวันนี้เป็นวันต้นแล้วก็ต้นปีนะ ยังไม่ทราบว่าท่านจะพูดเรื่องอะไร เป็นว่าการเจริญกรรมฐานทุกคนให้ออก บอกท่านบอกว่าให้มีความเข้าใจในทุกข์ ก็บอกทีนี้ เริ่มต้นมาเองไม่ได้การสอนกรรมฐาน เพราะเดี๋ยวภาษาไทยแท้มาจะเสื่อม ท่านบอกว่าทุกคนได้มีความเข้าใจในทุกความแน่นอนของโลกไม่มี เงินบาทประเดี๋ยวก็พองประเดี๋ยวก็แฟบ นี่เป็นอนิจจังนะไม่ใช่ด่าเขานะให้ถือเป็นเรื่องธรรมดานะ ความเป็นอยู่เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ไม่ดีขึ้นจะได้กายเกิดเป็นมนุษย์ชื่อว่าเป็นของไม่ดีแน่ แต่เราได้เกิดมาในพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นลาภ แต่ลาภที่เรากำลังได้อยู่ถือว่าเป็นทุกขลาภ นั่นหมายความว่าเราพบพระพุทธศาสนาเป็นลาภ มีความเคารพในพระพุทธเจ้าก็เป็นมหาลาภใหญ่ เขาปฏิบัติในทางของพระองค์ก็เป็นลาภใหญ่แต่ว่าเป็นทุกขลาภเพราะร่างกายเป็นทุกข์ ในเมื่อร่างกายเป็นทุกข์เราความสุขจริงจังไม่ได้ ก็ตั้งใจคิดถึงทุนเดิมในการเป็นมนุษย์ ก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์เรามีความดีอะไรบ้าง เราจะมีหน้าตารูปร่างหน้าตาเป็นคนคือศีลเรียกว่าศีลห้า เราเคยมีศีลห้าเป็นปกติแล้วก็เคยมีกำหนดสิบบริสุทธิ์มาแล้ว อานิสงส์ของกรรมศีลของศีลห้าก็ดีกำหนดสิบก็ดีให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ แต่การที่จะมีทรัพย์สินขึ้นมาได้ก็อาศัยการให้ทานจาคานุปติคือการบริจาคทาน การที่จะมีปัญญาขึ้นมาได้ก็อาศัยการอบรมธรรม ท่านบอกว่าเราเวลานี้ คนทั้งหมดเป็นเชื้อสายเดิม มีบารมีเป็นปรมัตถบารมีหมด เพราะทุกคนบำเพ็ญบารมีมาดีแล้ว สมบัติที่เราจะได้จากความเป็นคนก็คือแก่ทุกวัน และมีอาการป่วยไข้ไม่สบาย มีความปรารถนาไม่ค่อยสมหวัง มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มีความตายเป็นที่สุด ถ้าเรามีกำลังพอที่จะไปนิพพานได้ เราก็จะหลงไหลอยู่ในโลกธรรมเกินไปก็ถือว่าขาดทุน ถ้าการอยู่ในโลกความจิตในโลกมีอยู่ทุกคนความรักในระหว่างเพศความอยากจะร่ำรวยความโกรธก็ย่อมมีความหลงไหลใฝ่ฝันก็ย่อมมี แต่ก็อย่าลืมใช้ปัญญาแค่ง่ายๆเวลาใดที่กิเลสมันตัดอารมณ์บ้างจากจิต เพราะว่าเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสมันมีอยู่ทุกวัน เวลาที่จิตเราสบายสบาย เวลานั้นการนึกโกรธใครก็ไม่มี คิดอยากจะร่ำรวยก็ไม่มี คิดอยากจะทะเยอทะยานมีจิตมันสบายอาจจะมีแค่สองสามนาทีหรือสิบนาทีมีทุกวัน เวลานั้นถ้าอารมณ์เกิดขึ้นก็คิดว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ มันมีความทุกข์อย่างนี้เราจะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ต่อไปเราจะไม่ไม่เกิดอีกจิตที่เราจุดที่เราต้องการก็คือนิพพาน เวลาจิตสบายตั้งใจไว้ แล้วก็ตั้งใจทรงความดีไว้คือหนึ่งทานการให้ เป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภ ในการว่าให้นี่เราไม่สามารถจะให้ได้ทุกวัน เราก็ต้องกินต้องใช้ พอถึงเวลาให้ก็ต้องให้ต้องต้องดูอย่าให้เบียดเบียนตนเกินไปอย่าถึงกับลำบาก แต่ว่าอารมณ์ที่จะให้เนี่ยควรมีทุกวัน อารมณ์ที่คิดว่าจะให้เนี่ยมีเป็นปกติที่เรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน จิตคิดว่าใครเดือดร้อนมา คนเดือดร้อนสัตว์เดือดร้อนนั้นทำบุญในศาสนา ถ้าโอกาสมีเราจะทำทันทีตามกำลังทรัพย์ที่พึงจะพึงทำได้ใจตั้งไว้ ไอ้ตัวตั้งใจตัวนี้ท่านเรียกจากับจาคานุสติกรรมฐานเป็นตัวตัดกิเลสตรง เป็นตัวตัดโลภะความโลภตรง แล้วก็ถ้าโอกาสมีแล้วก็ให้ ทีหลังก็พิจารณาใจตนเอง ว่าความโลภสลายจากจิตแล้วเราแล้วหรือยัง คำว่าความโลภนี่หมายถึงการอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาโดยไม่ชอบธรรม ถ้าได้จากการขยันหมั่นเพียรมีความซื่อสัตย์สุจริตการค้าการขาย การค้าขายมีกำไรเป็นของธรรมดาเขาไม่เขาไม่ถือว่าโลภะความโลภ ท่านถือว่าเป็นสัมมาชีวะ หาเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรม ถ้าจิตคิดอยากจะแย่งเขาอยากจะโกงเขาอยากจะลักขโมยเขาไม่มี ก็จิตดวงหนึ่งก็คิดว่าถ้าใครลำบากยากแค้นถ้าไม่เกินวิสัยเราจะช่วย ถ้าเรามีอย่างนี้เป็นปกติก็ถือว่าความโลภขาดจากใจเราไปแล้ว ก้าวแรกที่เราจะถึงนิพพานแน่นอนเป็นก้าวที่หนึ่งแล้วก้าวนี้เป็นก้าวที่สำคัญมาก ถ้ากำลังความโลภในจิตขาดจากใจ อย่าลืมไอ้การอยากรวยนี่ไม่ใช่โลภนะถ้าอยากรวยเพราะการประกอบอาชีพนี่ไม่ใช่ความโลภ อยากจะค้าขายอย่างนี้ให้มันรวย อยากจะทำนาอย่างนี้ให้มันรวย อยากจะประกอบอาชีพที่ไม่ไม่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมให้มันรวยอย่างนี้ไม่ใช่ความโลภ เป็นสัมมาชีวะ ในชีวิตโดยชอบธรรมต้องตัดสินใจถูก ก็คิดแต่เพียงว่าถ้าจิตเราไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมได้มีแล้ว และจิตคิดอยากจะสงเคราะห์มีอยู่ อย่างนี้โดยเฉพาะความโลภขาดจากใจไปแล้ว เรามีหวังแน่เรียกว่ารากเหง้าของกิเลสตัวต้นขาดจากจิต เมื่อความโลภขาดจากจิตความโกรธก็บรรเทา ความโกรธที่จะรุนแรงเพราะความโลภเป็นตัวสำคัญ ในตัวความโลภนี่ความโกรธที่เราจะค่อยๆบรรเทาก็ได้คือศีล เอาศีลเป็นเครื่องบังคับใจ จิตคิดจะฆ่าเขาอยู่ อารมณ์อยากจะฆ่าไปอารมณ์ความโกรธ ถ้าสัตว์บางทีไม่ใช่โกรธอยากจะกินเป็นตัวโลภ เราก็ไม่ทำเสีย ถ้าอยากจะลักจะขโมยเขาอันนี้มันก็ไม่ดี เป็นตัวประทุษร้ายแล้วก็ไม่ทำ ก็ลงขวาเอาศีลเข้ามาข่มแล้วศีลนี่จะมีได้เพราะอาศัยเมตตากรุณาทั้งสองประการ เมตตาคือความรักกรุณาคือความสงสารตัวนี้เป็นตัวตัดโลภตัดโทสะโดยตรง แต่ว่าการทรงคิดว่าการจะให้ทานมีอยู่มันมีเมตตากรุณาอยู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อความโลภบรรเทาความโกรธมันก็บรรเทา ความโกรธค่อยๆยับยั้งเป็นของธรรมดา สำหรับเรื่องความหลงคำนึงให้มาก แต่ความจริงคนพวกเราที่นั่งทั้งหมดเนี่ยคนหลงจริงๆมีน้อย มันมีหลงเหมือนกันแต่หลงไม่ค่อยจริง คำว่าหลงไม่ค่อยจริงหมายความว่ามีความรู้ตัวว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ตายแล้วเราอยากไปนิพพานนี่นี่หลงไม่จริงคือความดีมากกว่าความชั่ว การคิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราก็มีอยู่บ้างเป็นของธรรมดา ถ้ายังไม่ถึงพระอรหันต์เพียงใดความรู้สึกนี้ยังมีอยู่ แต่ว่าวิธีเดินก้าวสั้นๆของเรามีไม่ต้องก้าวยาว นั่นคือรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ใจตั้งไว้จุดเดียวคือนิพพาน นี่เป็นการก้าวสั้นๆเพื่อถึงนิพพาน ก้าวสั้นเพราะอะไรเพราะการเคารพพระไตรสรณาคมก็ดี มีศีลห้าบริสุทธิ์ก็ดีพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าบุคคลนั้นเป็นพระโสดาบัน และเราก็ใช้กำลังปัญญาของพระอรหันต์ นั่นคือเห็นว่าโลกนี้เต็มด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการในนี่อรหันต์นะ อารมณ์พระอรหันต์ได้เป็นอย่างนี้ แล้วก็เทวโลกกับพรหมโลกสุขจริงแต่สุขไม่นานเราไม่ต้องการอรหันต์ต้องการแบบนี้ อรหันต์ต้องการอย่างเดียวคือนิพพานแล้วก็ใช้อารมณ์ท่านเข้ามาครอบครองเข้ามาฝึกใจ หลังจากนั้นก็บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลง มันทำบรรเทาความโลภโดยจาคานุสตินึกจะให้ทาน บรรเทาความโกรธที่คิดถึงความจริงว่าคนเกิดมาในโลกต้องการความสุขสัตว์ก็ต้องการความสุขไม่มีใครต้องการความทุกข์ การเข่นฆ่าการพิฆาตกันการแกล้งกันเป็นของไม่ดีเป็นการสร้างศัตรูเราไม่ต้องการ เราต้องการความเป็นมิตรแต่ก็อาจจะเผลอโกรธบ้างเป็นของธรรมดา แต่ก็คิดจิตคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขอหวังปฏิภาณเมื่อนั้น แค่นี้เป็นการก้าวสั้นๆปฏิภาณเพราะกำลังบารมีของเราพอ ถ้ากำลังบารมีไม่พอแล้วคิดเห่อขึ้นคอไปหลายแสนชาติก็ไม่ได้ ก็ต้องรู้ว่าการฝึกเราพบเงาพระนิพพานไหม ท่านที่ได้มโนยิธิเห็นนิพพานได้อย่าง ไปถึงได้อย่างถ้าถึงแล้วถ้าไม่ทิ้งมีหวังชาตินี้แน่นอนนั้นบารมีถ้าไม่เป็นปรมัตถบารมีจริงมาเห็นเงาเงานิพพานเห็นไม่ได้ จึงลงความกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ให้ทราบไว้ตั้งแต่เบื้องต้นว่าปีสองแปด มันจะแห้งกว่าปีสองเจ็ด ใช่ไหม แห้งแล้งหรือไม่แล้งไม่รู้แห้งแน่ และก็ประการที่สองคาถาที่พระพุทธเจ้าท่านให้ แต่ความจริงที่จะให้อนุญาตจริงๆต้องอาศัยท่านย่ากับแม่เขานะ ย่ากับแม่ขออนุญาตพระพุทธเจ้าก็ขอคาถาทั้งหมดที่หลวงพ่อใช้ให้กับลูกหลานทุกคน เพราะเกรงว่าลูกหลานทุกคนจะฝืดเคืองพระเจ้าก็ทรงอนุมัติ เพราะท่านก็สั่งงานหนักท่านบอกให้ได้เลย ให้ไปเถอะถ้าพวกนี้มันไม่ฝืดเคืองแล้วก็ทำสำเร็จ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทุ่มเทกันมากเพราะคนของเรามากคนเล็กๆน้อยๆก็พอก็ตามกำลังใช่ไหม รวมเข้าก็มากเองอันนี้ ก็ผมเห็นว่าถึงว่าเขาจะแห้งแล้งขนาดอะไรก็ตามพวกเราจะไม่แห้งเท่าเขา นี่กำลังใจส่วนหนึ่ง ตอนนี้ไปก็พูดกันวิธีปฏิบัติก็ตามแบบฉบับเดิม เพราะญาติโยมที่มาใหม่จริงๆก็อาจจะมี อย่าลืมระยะต้น ควบคุมกำลังใจให้เป็นสมาธิ ไอ้คำว่าสมาธินี่ก็แปลว่าตั้งใจ อย่าแปลให้มันยากแปลง่ายๆให้แปลตั้งใจมั่นเนี่ยทองมั่นก็ไม่มีแหวนมั่นก็ไม่มีมั่นกับใคร กูเลยไม่มั่นเลยคิดมาทรงเดียวไปเลยเห็นไหม คำว่าตั้งใจมั่นคือตั้งใจตรงไปตรงมาเนี่ยมันจะเครียดไป ถือว่าตั้งใจเฉยๆเราตั้งใจอะไรเป็นอันดับแรก ถ้าทำให้จิตเป็นสุขสมาธิหรือวิปัสสนาญาณคือต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์เป็นสุข การตั้งใจตัวแรกคือว่าในขณะที่เรานั่งอยู่ที่นี่ ที่เราจะทำสมาธิหรือวิปัสสนาญาณที่นี่ เวลานี้เฉพาะเวลา เราจะไม่ห่วงอะไรทั้งหมดทางบ้าน ด้วยเหตุผลเรานั่งตรงนี้ห่วงก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ประเดี๋ยวแล้วก็ไป ถ้าเรายังไม่ไปแล้วห่วงอะไรทั้งบ้านเกิดแล้วก็มองไม่เห็น แล้วก็งานเฉพาะหน้าคืองานความดีเราจะไม่ห่วงอะไรทั้งหมดทางบ้านประการที่สอง เคารพในศีล เรื่องศีลนี่มีความสำคัญจงอย่าคิดว่าเราจะมีศีลบริสุทธิ์เฉพาะเจริญกรรมฐาน เรามีศีลบริสุทธิ์เฉพาะเจริญกรรมฐานนี่ฌานและญาณที่เราได้ มันจะกลายเป็นฌานและญาณหัวเต่า ผุบเข้าผุบออก แต่ศีลแปดนี่ถือว่าเป็นศีลศีลพรหมจรรย์และสมาทานเพื่อความเหมาะสม จริงๆแล้วรักษาศีลห้าครบถ้วน ถ้าศีลห้าครบถ้วนเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าก็เป็นพระโสดาบันแล้วเขาจะว่าเราเป็นแล้วไม่เป็นก็ช่างเราก็เป็นเราเป็นแล้วไม่เป็นเราไม่ต้องนึก นึกว่าพระพุทธเจ้าท่านยืนยันแบบนั้นเราก็ทรงตัวให้ได้ เราเคารพในพระพุทธเจ้าและพระธรรมพระอริยสงฆ์ และระมัดระวังศีลศีลพระเจ้าทรงแนะนำ ว่าจงอย่าทำลายศีลด้วยตนเอง จงอย่าอย่ายุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล และอย่ายินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว ค่อยๆรวบรวมอารมณ์นะ ศีลต้องบริสุทธิ์กรรมฐานจะดี และขณะที่เราจะทรงจิตเป็นกรรมฐานต้องอย่าให้นิวรณ์ห้าประการเข้ามาครอบงำจิต คือหนึ่งอารมณ์รักในระหว่างเพศ สองความไม่พอใจ สามความง่วง สี่อารมณ์ฟุ้งเกินไปไอ้ฟุ้งนี่มันต้องมีไม่มีไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงอรหันต์ต้องมีบ้างเป็นของธรรมดา แต่มันจับมันฟุ้งแล้วมันรู้ตัวมันฟุ้งก็ดึงเข้ามาใหม่ แล้วห้าอย่าสงสัยในผลของความดี และก็ประการต่อไปพระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าคุณธรรมสี่ประการอีกอันหนึ่งก็ต้องประจำใจคือพรหมวิหารสี่ คิดไว้เสมอว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมดเมตตาคือความรัก สองเราจะเกื้อกูลคนและสัตว์ให้มีความสุขตามกำลังนี่คือกรุณาความสงสาร สามเราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วยอันนี้คือมุทิตา สี่เมื่อบุคคลคนใดเพลี่ยงพล้ำมีความทุกข์เราจะไม่ซ้ำเติมคือตัวเบกขา ตรงความว่าเวลาที่จะเจริญกรรมฐานก็คือหนึ่งตัดความห่วงทางบ้าน ในการที่สองตั้งใจรักษารักษาตั้งใจสมาทานศีลด้วยความเคารพ และรายการที่สาม อย่าให้นิวรณ์ห้าเข้ามากวนใจ ถ้านิวรณ์ห้าประการที่พูดเมื่อกี้นี้นี่ตัวใดตัวหนึ่งเข้ามากวนใจผลการเจริญสกรรมฐานไม่มีประโยชน์ไม่ได้ผลเลย วิธีที่ไม่ต้องการให้นิวรณ์เข้ามากวนใจคือว่าเราไม่สนใจมันเลย ชื่อมันจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงไม่จำเป็นต้องคำนึงถึง คำนึงถึงอย่างเดียวคือลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาและการพิจารณาแค่นี้เอง ขณะใดที่จิตรู้อารมณ์ภาวนาหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าเรารู้อยู่ หายใจออกก็รู้อยู่อย่างนี้จะถือว่ามีสมาธิในอานาปานสติกรรมฐาน ถ้าเราภาวนาไปด้วยเราก็จะมีสมาธิในภาวนา และจะที่ว่ากรรมฐานอะไรก็ตามใจชอบใจอะไรก็ทำได้ก็คือไม่ห้าม แล้วก็ถ้าบางคนก็จะใช้ปัญญาถ้าใช้ปัญญาได้ก็ดี ตามที่ศึกษากับหลวงพ่อปาน ท่านบอกว่าถ้าใช้เธอใช้ปัญญาพิจารณาอย่างนี้เรื่อยๆไป จนกว่าจะหมดเวลาแล้วไม่ได้ภาวนาเลยก็ยิ่งดีใหญ่ เพราะอะไรไหม เพราะฉันบอกว่าฉันไม่ชอบวิปัสสนาญาณชาตินี้ฉันปณิพานไม่ได้ฉันต้องการสมถะภาวนา ท่านก็บอกเออพ่อจะไม่สอนนะลูกเว้ยเองไม่ชอบพ่อก็ไม่สอนนะ หายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกไปว่าโทนี่ภาวนานะ ภาวนาอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยพิจารณาเรื่อยๆไปจนกว่าหมดเวลา ไม่ภาวนาเลยก็ยิ่งดีใหญ่ ให้เราไม่โง่นึกว่าสมถะ ล่อวิปัสสนาถ้าเต็มเป่า ถ้าไม่ไม่เก่งจริงก็เป็นอาจารย์ก็ไม่ได้นะ นี่ถ้าใช้อารมณ์พิจารณาก็ดีนะ พวกเราเคยเห็นนรกเคยเห็นเปรตสุรกายมาแล้ว เคยรู้สภาวะความทุกข์ของความเป็นคน เคยรู้ความสุขของการเป็นเทวดาหรือพรหม รู้จากการเคลื่อนคือพลัดพรากจากสถานที่เดิมของเทวดาหรือพรหมเคยเป็นมาแล้ว แต่ต้องโดดมาลงนรกไปบ้างมาเป็นคนบ้างแล้วก็ทราบ ก็พิจารณาตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่ไม่มีอะไรจะดีตรงไหนเลย มันมีแต่ความทุกข์ทุกลมหายใจเข้าออก งานไม่ได้ทำ แต่ว่าจิตมันก็เหนื่อยใช่ไหม ต้องคิดโน่นคิดนี่และความปรารถนาของเราไม่สมหวังแน่นอน ทรัพย์สินที่สร้างไว้ทั้งหมดตายแล้วไม่มีโอกาสเลย ดีไม่ดียังไม่ตายสร้างบ้านสร้างเรือนว่าเอาไปจำนำขาดก็ไปซะแล้วใช่ไหม กลัวความว่ามันมีทุกข์ใช้ปัญญาธรรมดาธรรมดา เทวดาเราเคยเป็นพรหมเราเคยเป็นก็ไม่ได้มีความสุขจริง เราต้องการนิพพาน สำหรับญาติโยมที่มาใหม่ใช้คำภาวนาว่าพุทโธก็ได้นะ แต่ว่าคำภาวนานี่ไม่บังคับแต่กลางคืนเนี่ย ใครจะภาวนาว่ายังไงก็ช่างเว้นไว้แต่เวลาฝึกมโนมยิทธิแต่นั้นให้ใช้ใช้คำภาวนาว่านามปะทะ กลางคืนนี่ใครภาวนาอย่างไหนคล่องตัวทำอย่างนั้น หรือว่าจะใช้จิตพิจารณาแบบไหนคล่องตัวทำอย่างนั้นแต่จุดที่มีความสำคัญจุดเดียวคือว่า หนึ่ง ใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าดีพอที่เราควรจะเคารพนับถือไหม และก็สองความดีของพระธรรมคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าว่าพระธรรมบทไหน ที่สอนให้เราลงอเวจีบ้าง ไม่มีพระเจ้าสอนให้พ้นนรกใช่ไหมให้พ้นทุกข์ ว่าพระธรรมนี่เราควรยอมรับนับถือไหม และก็ประการที่สามพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย มีพระโมคคัลลาภาษาริบุตรไม่รู้เยอะเยอะแยะนะ ว่าท่านมีความดีที่เราพอจะเคารพไหม ถ้ามีความดีพอจะเคารพน้อมตาตัดสินใจด้วยปัญญา ว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีขอยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ เอาแค่นี้นะ พูดเบาๆดีกว่า เปะปะเปะปะไปเดี๋ยวคนฟังก็ไม่รู้เรื่องคนพูดก็ไม่รู้เรื่อง พูดไปพูดมาฉันจำไม่ได้ว่าพูดอะไรแล้วคนฟังมันจำได้ ใช่ไหม ไปแล้วมันถูกไป เอาตรงนี้ไว้จุดหนึ่งนะ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เอาให้แน่ไว้จุดหนึ่ง แต่การที่สองศีลห้าเอาให้ทรงตัวให้ได้ พยายามรักษาศีลห้าให้ทรงตัวไม่ไม่จะเผลอมากกว่าตามที หนักเข้าหนักเข้าก็จะไม่เผลอถ้าสองอย่างนี้ไม่เผลอ ก็ดูตัวอย่างพระเจ้าทรงยืนยันกับท่านทีฆาวุบาสกคนจริงเรื่องมีเยอะ แต่ทีฆาวุบาสกนี่สั้นดีก็นำมาบอกให้ ที่พระพุทธเจ้าทรงถามว่าทีฆาวุเธอมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์แล้วใช่ไหมท่านบอกใช่ เธอมีความต้องการในศีลห้าเหมือนที่พระอริยเจ้าอริยเจ้าต้องการแล้วใช่ไหมท่านบอกใช่ พอทีฆาวุเวลานี้เธอเป็นพระโสดาบันเต็มอัตราแล้วแค่นี้นะจำให้ดีนะ แค่นี้แหละบาปทั้งหมด ที่เราทำมาแล้วในการก่อนชาติไหนก็ตามชาตินี้ก็ตามที่ทำมาแล้วนะ จะไม่สามารถดึงเราลงอบายภูมิได้เลย หมดสิทธิ์ เราจะไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เว้นไว้แต่สละอยากแต่สละสิทธิสวรรค์ลงนรกก็ไม่ว่าอะไร จะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใหม่นะ ถ้าความมั่นคงมีอยู่ศีลห้าไม่ละเมิดเคารพพระไตรสรณาคมพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโสดาบันและสกิทาคามี และก็อารมณ์อย่างหนึ่งที่เราจะริดรอนกิเลสภายในก็คือว่าหนึ่งจาคานุสติกรรมฐานนึกให้ทานไว้ ให้ทานกับคนให้ทานกับสัตว์ถวายทานแก่พระเลือกต้องเลือกการให้ทาน เลือกเอากำไรให้มันมากที่สุด ไม่ใช่ให้ไปบาทได้กลับมาหนึ่งสลึงไม่ควร ให้ไปหนึ่งสตางค์เอากำไรล้านบาท ยังน้อยไปอย่างถวายสังฆทานเนี่ยให้หนึ่งสตางค์ได้กำไรไม่รู้กี่แสนโกด หนึ่งสตางค์เนี่ยมันสร้างไม้จิ้มฟันยังไม่ได้ ใช่ไหม แต่เราอย่างเลวที่สุดตายจากความเป็นคนได้วิมานทองคำ ราคาเท่าไหร่ เนี่ยกำไร เราลูกพ่อค้าแม่ค้านี่ต้องหากินแบบนี้ใช่ไหม เราลูกพระพุทธเจ้าต้องเอาแบบนี้นะตั้งใจทานการให้คิดไว้ตัดโลภะเพื่อนิพพาน ความโกรธเป็นพระมัตวังมันต้องโกรธ เขาความโกรธคนยับยั้งด้วยการนิ่ง ถ้าเขาพูดมาไม่พอใจนิ่งไว้ก่อน ถ้าทนไม่ไหวก็ต้องโต้ตอบเป็นของธรรมดา ถ้านิ่งได้นานๆนะข้านะข้าเขาพูดมาไม่พอใจฝึกยิ้มค่อยๆยิ้ม มันจะฝืนยิ้มก็จะไม่ช้ามันจะยิ้มจนชิน แต่ฉันเคยยิ้มแล้วหัวเราะแต่หัวเราะเสียงดังหัวแตกทุกที ไม่กดตีพังเลย ถ้าต่อนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเทพหมดเวลาพอดี ตั้งใจสมาทานพระกรรมฐาน